สวัสดีค่ะกีตาร์ เค ที Land Property นะคะ วันนี้เราพามาชมที่ดินของเครือ เค ที Land Property นะคะ ที่ดินผืนนี้เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบแปด เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำบ้านสวนนะคะ แล้วก็เนื้อที่กว้างขวางเราสามารถขุดสระทำบ้านสวนเล็กๆ บ้านพักต่างอากาศได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ธรรมชาติดีมากๆ ลมเย็นสบายนะคะ วิวเขาล้อมรอบ ส่วนที่ดินนะคะไม่ได้ต่ำฝ่าพื้นถนนมากนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะที่เราไถไว้ ตรงนี้จะเป็นถนนด้านหน้าเข้าที่ดินนะคะ อยู่ติดกับที่ดินแบ่งล็อกของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะคะ ก็ถึงหน้าที่เลยจ้า ด้านนี้จะเป็นที่ดินแบ่งล็อกที่เราขายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเหลืออีกสองงานนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเราเข้ามาได้นะคะโฉนดรอยทุกใบพร้อมโอนจ้า แปลงนี้นะคะ แปลง สองร้อย ตารางวาติดถนนคอนกรีตนะคะ ออกไปนิดนึงก็เป็นถนนลาดยางนะคะ ไป เซเว่นซีเจก็ประมาณกิโลฝ่าๆแค่นั้นนะคะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดติดต่อ เค ที Land หรือทีมงานของ เค ที Land เข้ามาได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้มีวิวเขาล้อมรอบนะคะ แล้วก็ไปมอศิลปากรก็ไม่ไกลนะคะ ไปชะอำหัวหินก็ไม่ไกลนะคะ ทะเลใกล้ๆเรานี่เองนะคะ สนใจทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ กินผักบุ้งไหมเจอผักบุ้ง ไม่สบายนะคะ ฝนลงเม็ด